มีแต่เราไอ้ง่ายไอ้เหี้ย
อันนี้เราจะไปไหนเนี่ยไปที่ไหนนะ
ใช่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปตามทางไปตามถนนเลย
โอ้แล้วผม อุตส่าห์บอกว่าผมผมนี่อยากอยากกระทืบคนมาก
เปิดไฟไงวะเปิดไฟไงวะดิฟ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 
ไม่รู้
แล้วมีหกคนมีพวกเราสี่คนไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัวใครเลย
อ่า นั่นแหละไปเออไปทางเนี้ยถูกละ
เฮ้ยเราจะดิฟไป
แล้วตรงไปเรื่อยเจอสามแยกเลี้ยวขวา
สรุป สรุปโดนหนึ่งคนเก็บหมดตายห่า
<laughs> มึงใส่เกราะใส่หมวกครบนี่มึงตายนี่มึงก็ไอ้เหี้ยกลับบ้านเกิด
ก็ใช่ไงพี่ตายก็กลับบ้านเกิด
อ๋อ
เฮ้ยเปิดไฟไงวะ
ต้อง
ไม่รู้
เปิดไฟเหรอเดินไปกดสวิตช์ดิ
เดี๋ยวนะ option เปิดไฟรถ
อ่านั่นแหละใช่
เออ
อย่างนั้นเลยอ่ะ
ฮะ กดอ๋อ
ต้องต้องไปซื้อ flashlight มาติดหน้ารถก่อน
อืม
ไม่มีว่ะคุณ
กูกด N แม่งเลยเฮ้ย
ไม่มี
<laughs> กด N เดี๋ยวว่าเออน่ะสว่างหลบเลย
เออว่ะ
เฮ้ยด้อมด้อม navigator ได้ไปไหนต่อ
ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงสามแยกเลี้ยวขวา
เอ้ยแล้ว
อ่า
เอ็ม พี เจ็ด ออกอยู่นี่ ตกกระจาย
สามแยกเลี้ยวขวา
ก็กระจาย
อ่าอ่า แล้วอย่าไม่ต้องไปไกลนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอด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 ไปรับไอ้สองคนนั้นมา โอเคไปรับไอ้สองคนนั้นกลับมา
เราจะเจอล็อกล็อกกี้ฟอร์ดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่หามองอยู่แถวๆนี้หรอก
พี่ดูว่ามันมีรถให้ขับไหมถ้ามีก็เนี่ยไปสองคันเลยสุดเท่ระเบิดระเบ้อ
ล็อกที่ฟอร์ดมีรถนี่แต่มันก็ ไม่ไม่น่าไม่ไม่น่าจะโดนใครฉกมาเพราะเซิร์ฟคนน้อยอ่ะ
ไอ้ผมมีน้ำผมมีน้ำมันอยู่พอดีเลย
ใช่
มีน้ำมันน้ำมันถึงไหมวะน้ำมันผมก็มีแกลลอนนึง
ผมมีน้ำมันหมูอ่ะเอาไปทอดไข่ดาว
น้ำมันหมูเฮ้ยมันใส่รถได้ใส่
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
รถได้รถมันจะอร่อยขึ้น
เหี้ย
ลองเอาน้ำมันหมูมาชโลมพี่แล้วลูดโอ้โหมัน
กายอยู่ไหนวะกายอยู่ไหนวะ
ผมไม่บอก
กายแล้วนี่วะ
แอบอยู่หลังต้นไม้พี่ไม่เห็นผมหรอก
เฮ้ยอยู่บนอยู่บนนี้กันเหรอ
ได้อยู่บนเขาพี่เอ้ย
เอ้ยเหี้ยใครยิงกันวะ
พี่ผมหยุดแล้วผมหยุดแล้วผมหยุดแล้ว
เดี๋ยวนะ
เด้ยสะดุ้ง
เนี่ยมึงมึงฟังเสียงปืนอนาคอนด้าดิ
ดีนะมันกูไม่ได้ยิงกูอยู่ไกลไป
เสียงแม่ง เสียงแม่งเหมือนโดนปุ๊บตายห่าเลยอะ พี่กิตรับพี่ไม้เลยก็ได้เพราะว่าผมใกล้ถึงแล้วผมไม่เอา
กูอยู่ไกลไปกูไม่ได้ยิง
โอ้เหี้ยชนต้นไม้ดังปักเลยสัตว์
ผมไม่อยากให้พี่กิตขับรถดีกว่า
เฮ้ยขึ้นทางนู้นดิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กายกายมึงขับเองเพราะว่าถ้าให้ไม้ขับจะยิ่งกว่า
ได้พี่ โอ้ผมผมเคยเห็นคลิปอยู่ ผมจำได้แม่งติดตามมาก
เอาละครับล็อกกี้ฟอร์ดครับ
คุณหยิบขับอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเรานี่ไงเราจะเป็นวิธีการสอนการขับโคแบบ PONY
ผมฟังเสียงรถแล้วผมไม่สบายใจเลยผมต้องหันมามอง
โอ้นี่
จะโดนชนไหมเนี่ย
โอเค
พี่ล่วงหน้ากันไปแล้วครับ
อืมนี่แม่ง The Fast อืม The Fast ไอ้เหี้ย
ดูบาส
โอ้โหยันแม่งโชว์เอ้ยโอ้โห
ตัวผมนี่หอบแดก
โอ้ยฉากกันเนี่ยเวรกรรมกูนึกว่าเต่าเต่าเหี้ย
ไม่มี ไม่มีสแกนตอนกลางคืนเหรอ
สแกนอะไรวะ
ในวิชั่น
ไอ้ที่กด กด N อ่ะ
ผมก็เปิดใน night vision เปิดอยู่นี่ไง
โอ้พี่ พี่เรียกซะแบบเด็กบาง
อ๋อ
อืม
แสนเลยสแกนกลางคืนเหรอ
แก
เอ้ย
โอ้ยรถลอย
เฮ้ยด้อมอยู่ไหนวะ
ฮะผมมาผมมาเคลียร์ซอมบี้ให้รอเนี่ย
เอ๊ะกูมาถูกทางเปล่าวะ
ใกล้ถึงแล้ว
ก็ก็ก็แค่ตามทางกันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่นี้
ก็คือเมื่อกี้ผมมาทางป่าไง
ก็เลี้ยวขวาไง
อ๋อถึงแล้วถึงแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
คุณคุณก็คุณก็กด เอ็ม เป็นระยะระยะดิ
navigator ไม่ไม่ยอมทำอะไรเลยนั่ง navigator ไม่นั่งชักว่าว
ไม่ผมรู้สึกว่ามันช่างไกลวะมันอยู่ใกล้แค่เนี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันไกลอ่ะ
ลงลงเลยทำไมลงเลย
มันช่างไกล ฮะ
ลงเออ
ลงแล้วลงแล้ว
มาเร็วพี่กิต
ไม่เห็นรถเลยว่ะ
โอ้เชี่ย
เจอแต่
เฮ้ยเชี่ยทำไมยิงทำไม
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
พี่กิตกลับ
กูเห็นแต่ซอมบี้นี่
รถพัง
มาเลย
มึงจะจะยิงที่ซอมบี้มาหากูอีก
กูชอบเสียงปืนจังเลย
พี่ถ้าเรายิงรถรถพังไหม
ไม่รู้เมื่อกี้ยิงรถไปนัดหนึ่ง
พังดิ
พังพังพังรถรถ รถพลังรถไป
เออเมื่อกี้เมื่อกี้กูอนาคอนด้ายิงเต็มเลยกัดชก
อ๋อ
เลือดตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งในสามอ่ะนั่นควันขึ้นแล้วชิบหาย
เข้าไป
ชิบหายแล้ว
เอาเหี้ย
คือลำพัง damage จากที่พี่กิตชนโอ้ยเสียงรถแม่งน่ากลัวอุ้ยแล้วควันขโมง
ว้ายเหี้ยการช่วยด้วยเหี้ยด้วยว้าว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  เหี้ยเหี้ย
เดี๋ยว พวกมึงทำเหี้ยอะไรกัน
เหี้ยตกใจเลยสัตว์อยู่ดีควันขึ้นไฟลุกเลยเหี้ยตกใจ
ผมเห็นกับตาพี่ เออขับมาอยู่ดีๆจอดควันพุ่งไฟไหม้
ควัน อุ้ยเอ้ย
เหี้ยเอ้ยหายเอา
โอ้ไปกายเราเดินไปด้วยกันชิบหายกูไม่น่าขับมา
ไอ้
เหี้ย
เสือกยิงรถไอ้
เหี้ยเหนื่อยใจ
แม่ง
ใครยิงวะ
มึงอ่ะ
ผมยังถามอีก เตะออกตียิงแม่งเลย
อนาคอนด้า งูฉกรถ
ดูดิเหี้ยเลือดหายไปครึ่งตัวเลย
ผมจะถึงแล้ว พี่กิตโดนแรงระเบิดด้วยเหรอครับต้องรอเอากิ่งไม้มาแคะกระสุนออกด้วยนั้นฟาคาย
ฟาคาย
นั่น
โดนไม่ว่าโดนเหี้ยอะไรก็เอากิ่งไม้แคะกระสุน
เออยิ่งบอกกูงงยิบหาย
บางทีตกเขาตกเขากดยิวปุ๊บกิ่งไม้มาจากไหน แม่งแคะอะไรของแม่ง โอ้ไม่มี
รถเหรอ
เจอแต่รถทหาร
กระสุนเลย
ต้องลองไปกระแสดูว่ามันนั่งได้ไหม
หนึ่ง
เฮ้ยคันนี้นั่งนั่งนั่งได้วะเฮ้ยไม่ใช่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 
กี่คนกี่คน โอ้
โอ้พี่ผมนี่ตื่นเต้นเลย
มีไอเทม เฮ้ยจริงปะ
ผมนี่ โอ้นานี่กูเลย
โคเดว
อืมโยนไซ
นานี่ โอ้ย
เฮ้ยตีกันลีตีลี
ไอ้เหี้ย
เอาชิป
ใครยิงอะไรไว้สัตว์เสียงดัง
ผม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 ยิงซอมบี้ซอมบี้
เมืองนี้อีกแล้วอ่ะ
ไม่ใส่ที่เก็บเสียงล่ะ
มาเมืองนี้ทีไรผมก็ยังจำความรู้สึกที่โดนรังเกียจได้ไม่เปลี่ยนแปลง
มี
โดนรังเกียจตอนไหน
ยังจะถามผมอีกเหรอ
อ๋อที่ลงไปอยู่ในตะกร้านะแล้วแบบเออตะกายไม่ไกล
ใช่ที่พี่บอกมึงไปอยู่ข้างในเลยถ้ามึงเป็นซอมบี้มึงจะได้ไม่กัดพวกกูผมนี่แบบ
เออ
เออใช่ใช่ใช่
นั่งน้ำตาไหล
ทำไมทำไมทำกับน้องกายอย่างนี้วะ
พี่กิตด้วยครับอย่าอย่าโยนอย่าโยน
อ้าว อ้าวกำ กระสุนหล่น
อะไรอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้โอ้ no
เป็นห่ำอะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว น้องหาพ่อน้องหาพ่อ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหเหี้ยปืนใครวะ
ไม่ใช่ปืนผมผมจาม
ไม่ใช่เนี่ยทำไมยิงอยู่เนี่ย เหี้ยรู้สึกรู้สึกขนลุกว่ะเหี้ยซอมบี้วิ่งตามเนี่ย
ไปฮะเราเดินทางไปคอมโพสกัน
อ่าโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปตามทางนี้ต่อไป
รอกูด้วย ข้างหลังข้างหลังซอมบี้ซอมบี้ทำไมซอมบี้ทำไม
โอ้ยรถ โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โหดจังวะ
โคตรโหด
เฮ้ยทำไมไปเลยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องสนตังค์แล้ว เว้ย
เสียงโคตรดุดันเนี่ยอยู่ในสนามรบ
แม่งเอ้ย
โคตรโหดไอ้เหี้ย
แล้วหัวก็ไม่ยิงด้วยนะ
ปืนแม่งดัง เอ้า อย่าฟันเขา
เฮ้ยเราต้องทิ้งแบบว่าสัญลักษณ์ไว้ให้คนตามหาเราเจอ
เอาอีกแล้วฮันเซลกับเกเทลอีกแล้ว
นี่ไง
เหมือนคลิปที่แล้วฟันกันเลือดไหลเป็นทาง
ไอ้เหี้ยเป็นไหล
โอ้ยเฮีย
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยพอพอมีแต้มมาซื้อของนี่มึงดูร่าเริงกันเนาะไอ้ตอนไม่มีของนี่มึงเอ้ยหงอยแดก
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวนะผมลืม
มันมันเหมือนอะไรว่าอ่า ไอไอเกม
โอ้
ที่เล่นกันบน
ย
Steam อ๋อ Unturned Unturned อย่างนั้นเลย คล้ายๆอย่างนั้น
อันเทิร์น
อันเทิร์นเป็ด
อันเทเน่
เฮียอะไรวะเนี่ย
ที่ที่เด็กแม่งแคปว่ายูเทิร์นอ่ะ
อ๋อเด็กแคร์ว่ายูเทิร์นเหรอ ยินดีต้อนรับเราตอนนี้เราอยู่ในเกมยูเทิร์น
ยูเทิร์น
คุณเลี้ยวแล้ว กูหาย
โอ้ยเลือดยิงกันเองได้แล้วพี่
โอ้ยเฮ้ยใครยิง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 
บ้านพี่ผลิตกระสุนเองเหรอครับ
ไอ้เหี้ยรู้สึกว่าจะมีกูเอาการเอางานวิ่งอยู่คนเดียว
อืม
ได้ครับพี่
คนอื่นแม่งเอาฮาหมดเลย
พี่ดอมแม่งโคตรจริงจังเกมมิ่ง
เออจริงจังไปไหนวะ
เอาจริงจังไปไหนวะ
ด้อมด้อมจัง
เฮ้ยไปหาบอสนี่อยากตีบอส
ได้พี่งั้นผมนอนแล้ว
เออนอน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 
เออ
ไปเรารีบไปเดี๋ยวพี่ ไหนพี่
ไหนวะอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวโดนเรืองแสง
ไหนวะ
ของใครอ่ะ
ปิดดิปิดดิปิดปิดเอ็นก่อน
ปิดแล้ว
เนี่ยมันจะเห็น
เออแม่งฝังอยู่ในดินน่ะ
มันฝังอยู่ในดินอ่ะ
เออ ใช่เดี๋ยวผมจะปาเป็นระยะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถ
อ๋อแถวบ้านพี่เองอะ
พี่ผม
แม่งเหมือนคลิปที่แล้วเลยไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยไปเฮ้ยผมได้ยินเสียง
<laughs>
ชำนาญทางพี่ผมสามารถนำได้โอ้แล้วพี่ยิงอย่างนี้
ยิงซะกูเออ
ผมนี่เปิด Night Vision แล้วก็เปลี่ยนเป็นคัตชนะ
ชนะเลยเหรอ
คัตชนะ
แพ้ชนะ
ไปพี่วิ่งลุยดิคนจริงไม่ยิงพี่คนจริงใช้ดาบ
มากูกูใช้ประแจอ่ะ ไอเอาใช้มีดบัตเตอร์ไฟดีกว่า
เนี่ยคิดดูแค่ผมวิ่งมาซอมบี้ก็ลงไปตั้งหลายตัวผมแม่งเก่งสัตว์อ่ะ
ใช่เปล่าวะ
ไอ้เหี้ยเสียงอนาคอนด้าเมื่อกี้คือเหี้ยอะไร
เฮ้ยกูยังไม่ได้ยิงเลย
เสียงปืนเขา
ไอ้เหี้ยแม่งควงบัตเตอร์ไฟแม่งควงตลอดเลยไอ้เหี้ยใครแย่งกูยิง
เห็นปะผมแค่วิ่งมา
โอ้โหเหี้ย
เงินตก
นัดเดียวเอง
แค่วิ่งมาซอมบี้ก็ล้มหมดแล้วโหดจริงๆเลยว่ะ
ไอ้ แม่งล้มดิเหี้ยเสียงมาเลยตับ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 
ต้องเล็งระยะไกล
เอ้ยเอ้ยแทงแทง
ด้อมข้างหลังด้อมข้างหลัง
เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยแย่ละแย่ละ
ๆอ้าวน่ะ
เอื้อเอื้อ
พี่ยิงกันสนุกไหม
เอ้ยเราหน่วยหน่วยสนับสนุนข้างหลัง
สนุกมาก
ผมเก็บของสนุกมากเลยพี่
เออหลังหลัง
เดี๋ยวนะเอ้ยใครมี bandage กับยาเพิ่มเลือดขอด้วย
มีเต็มไปหมด
พี่มาเอามาเอาของผม
มีเป็นพันอันเลย
เดี๋ยวดับไว้เลยดับไว้เลย
โอ้โอ้ยยาตกใจโดนตบหลังตบหลัง
<laughs> ต่อหลังเลยนะ
โดนตบหลังก่อนด้วย
โดนตบหลัง
เสียงหลงโดนตบหลัง
ตรงนี้มีมาชเต้
เฮ้ยไซก้าไซก้านี่ปืนใช่ไหมตอนนี้มี flare gun
ไซก้า ไซก้าอะไรวะ
ใส่ค่
ไอพีห้า
กล้าปืน
ะ
มีเดียมแบ็คแพ็ค
แฟร์กัน
พี่จะกันทำไม
แฟร์กันไง
เฮ้ยโดนอีกแล้วเลือดออก ไอ้
อ้าวอีสัตว์
ฮ่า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 กู
บวก
เอาเฮียใครขวางกระสุนกูวะ
ยิงควยอะไรวะเนี่ย
เฮีย ทำไมเดินมา
Flare gun ammo
โอ้คุณพระ ยังไม่เช้ายังนุ่งกลายเพิ่งจะเที่ยงคืน
เราก็ต้องไปแคมป์รอเช้าพี่แล้วเราก็ต้องร้องเพลงเมื่อไรคืนนี้จะเช้า
แคมป์ ไม่ใช่ดิเราต้องแคมป์แล้วก็พวกเราเรามาชุมนุม
จะมาชมนกฮิ ฮิ
<laughs> ฮิปฮิปคืออะไรวะ
ผมเติมจังหวะสกาไงพี่
จังหวะเลเก้ด้วยไอ้เหี้ย
ปากกา
นะจังหวัดสกา
สมัคร
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยตีหนึ่งเองเหรอวะ
<coughs>
เย็ดเก้เมืองโคตรใหญ่เลยนี่หว่า
โคตรซามูไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
นี่ The Last The Last Samurai
เป็นล้าสมุไรแสดงว่าจะตายแล้วแหละ
ซามูไรตนสุดท้าย
อะไรกันวะ
กระโดดมันเลือดโหดชิบหาย
พวกห่า ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว
โอ้ยสงสารหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
ตีมึงสงสารกูก่อน
<laughs> โอ้
เฮ้ยเราเรายืนนั่งพักกันไหม
ไอ้เหี้ย กูออกจะมุ้งมิ้งไอ้เหี้ยมันก็ตีกู
เนี่ยนั่งพักตรงโขดหินก่อน
ทุกคนเงียบเงียบทุกคนหยุดครับหยุดครับ
เพิ่ม
ทำไมครับทำไมครับ
อันนี้เข้าสู่พื้นที่อันตรายครับเราต้องย่องฮะ
นอนไม่ได้ใช่ไหม
เสียงกระรอกดังมากครับ
ย่องย่อง ย่องดิย่องดิย่องย่อง
ย่องย่อง
เล่นให้เป็นเอ้ย
เฮีย ไอ้เฮียเลือดแตกกระจายเลยใช่ไหม อย่าทำซอมบี้ซอมบี้น่ารัก
ไปเย็ดกับมันเลยพี่
โกงตูดเลยเนี่ย
ไอ้ยักษ์ขำขำแล้วยิงไม่ได้
เอ้าอะไรวะ
ขำแล้วเป้าซะ
เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้มา
โอ้เย่ไอ Tell me something
มี flare gun อีกแล้วน่าเบื่อเกมเฮีย
แฟร์กัน
มันแฟร์เกินไปอ่ะพี่หนุ่ม
มันแฟร์ไง
ใช่มันไม่โกงผมเล่นไปแล้วคลิปคลิปก่อนก่อน
ใช่เออ
คิดก่อนก่อน
เออแย่มุกซ้ำ
แย่มุกซ้ำแล้วทำไมตึกเป็นเครื่องหมายกากบาทวะเนี่ย
นั่นเด็ก
เอาเป็นเหมือนกันเหรอ
เอ้ยผมขึ้นมาข้างบนแล้ว
ตึกแม่งอย่างกับกราฟิกไม่โหลด
เออปักตึกไม่เหมือนกราฟิกไม่โหลด
อุ้ยไอ้จ้าตกใจ
เป็นอะไร
เจอซอมบี้เลย
ซอมบี้ไหล
เฮ้ยข้างหลังไอ้กายไอ้กายข้างหลังข้างหลังซ้ายซ้ายเออ
ลุงไก่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างมีกะลี่เอากะลี่มาหักเร็ว
เฮ้ยผมขึ้นมาบนตึกแล้ว
ตึกไหนวะไอ้เหี้ย
ตึก
ตึก
รอเพื่อนด้วยดิ
ไหนวะ
ไอ้ตึกกากบาทอะเห็นไหมเห็นเห็นชื่อ
มันกากบาททุกตึกเลยพี่
อ้าวชิบหายไวป่วง
เออ
อ่าดูดูดูหัวเหลืองบนหัวผมแล้วกัน
ไหนวะ
คือมันไอ้ตึกสูงๆที่เราเห็นตอนแรกกันอะ
เอา
นะมันขึ้นยังไงวะเนี่ย
ยังไม่ถึงเลย
มันอยู่ไกลมากแล้วไปตอนไหนวะ
เออยังไม่ถึงเลย
อ้าวชิบหายกูมาผิดตึกสินะ
คุณคุณมั่วแล้ว
เอ้ยแต่ผมเจอบันไดแล้วพี่
เอ้ยถ้าเกิดผมกระโดดไปจะเป็นไงวะ
ตาย
ว้ายตายเลยเหรอ
ไม่ มันมันโดดได้สูงอยู่เหมือนกันนะเกมเนี้ย
นี่ไง ได้พี่สูงสูง
เอ้ยถ้าเกิดผมโดดตกไปตายนี่เก็บของให้ผมด้วยนะ
กระโดดลงมาทำไมล่ะขึ้นมาแล้วเนี่ย
เก็บแล้วไม่คืนนะพี่
แล้วจะโดดทำไมกำลังขึ้นไปหาแล้ว
เอาเหี้ยตกใจเลยคุยใครเข้ามาอ๋อไอ้กายนี่หว่า
พี่แล้วซอมบี้มันยืนข้างบนพี่ไม่ตบมันวะ
คุย
เออไม่เห็น
พี่ยืนมองเฮ้ย
เอา
ไอ้มีฐานด้วย
เอลิโชเก้าเอ็มเอ็ม ชื่อปืนนะ
โอเค เดี๋ยวเราทำพิธีซับซับมอนแล้วนะ
ทำอะไร
โอ้ย ชิบหาย
เฮ้ยยิงเลเซอร์ชิบหาย
ยิงยิงใครยิงอะไรวะ
โอ้ไม่ยิงเลเซอร์
กูยิงปืนพลุ
ปืนพลุอะไรผมเห็นเป็นเลเซอร์เลยเนี่ย
อ๋อ flare gun นะนะ
มันคือพลุ
แฟกันพี่
เห็นเห็นเห็นเป็นเลเซอร์เหมือนกัน
เหรอ
ได้เป็นเลเซอร์เลย
โอ้
เออมันเป็นยาวๆเป็นเส้นเหมือนเหมือนกับเส้นหมอยซากุระ
มันยาวๆเหมือนผมอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ในจอกูเป็นพลุนะ
เฮ้ยผมเป็นเลเซอร์เลยตอนแรก
ให้ผม summon ใช่ไหม
อย่าอย่า
พี่เอาอนาคอนด้ายิงเร็ว
เฮ้ยนักคอนได้ไหน ไม่ต้องยิงบอลเลยคอยยิงยิงเล่นนี่แหละ
วิ
อืม
ว
ไหนวะทำไมเราโดดไปดูดิผมอยากเห็นว่ะ
เห็นอะไร
อ้าวเห็นว่าถ้าเกิดมันโดดลงไปจะตายไหม
มึงก็โดดไปเองดิวะ
ให้ผมทดลองให้ไหม
นี่นี่นี่ผมโดดให้ดูนี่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 โดดเลย
ตีสองตีสองแล้ว
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย กำตรงนี้มันมีที่พี่กิจดักควาย
เออ
<laughs>
แต่ควายมากเลย
แต่รอให้เช้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่อ่าเดี๋ยวเรา
มืดๆนี่วิ่งไม่
งั้นเดี๋ยว
มาเล่าเรื่อง
ถูก
เดี๋ยวเช้าเจอกันอีกทีตอนเช้านะครับนอนก่อนครอก
ผีรอ เออ
นอนนอนนอนครอกประชุมเพิ่งประชุมเพิ่ง
เอาผมปิด
เฮ้ย
ปิดอัดแม่งเลย
เย็บ แก้ผ้าก่อน
ประชุมเพิ่ง
ใครใครมีไฟฉายไหม
ผมมีพี่
ผมกีตามมาไก่ไก่ไม่ใช่ไอ้เฮียด้อมตามมา
ไอ้ไม่ใช่คืออะไรพี่
นะไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ยัดกันจริงๆนะ
ไม่มีอะไร อายา
อย่า
สัตว์จริงๆเลย
ไหนวะมันบูชาบอสที่ไหน
ไม่พี่มันตายห่าไปแล้วครับ
บอสอะนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันเป็นมอนธรรมดาแต่ว่ามันก้มๆเงยๆผมก็บอกมันบูชา
อ๋อ
เฮ้ยมันใครวะเนี่ย
ได้อยู่
ใครอะไร
เออ
ทำไมอยู่ดีๆก็มืด
แดดไงแดด
มายังครับสองคนนั้น
ลงมา โอ้แสงอาทิตย์สาดส่องแล้วไอ้เหี้ยเห็นตาเอ็นวีเดีย กับหัวด้วย
อือ เอ็นวีเดียกับหัว
อยู่ใต้สะพานลอย
<laughs> อยู่ตรงนี้ปลอดภัย เฮ้ย เดี๋ยวล่อบอสมันยิงตรงนี้ดีกว่า
เออมีหาคนไปล่อมา
มั่นใจว่ามันจะไม่ขึ้นมา
มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นที่สูงไม่ได้
เหรอ
เป็น เออ เป็น สมมุติเราโดดขึ้นหน้าต่างชั้นเดียวก็รอดแล้วครับ เฮ้ย ผมหาที่ยิงได้เฉยเลย
มันมันมันจะแลบลิ้นมาลากเราเปล่า
ที่นั่นมันคนละเกมแล้วนี่
<laughs> แล้วนี่
แล้วนี่ แป๊บนึงนะ จริงๆที่ยิงมีเยอะมาก เนี่ยกระโดดแค่แบบพุ่มไม้ พุ่มไม้เล็กๆอันนึงก็รอดแล้วครับ นี่อะไรวะเนี่ย
โอ้
โอเคงั้นมึงไปล่าบอสมา
ฮะ what the fuck
บอสอยู่ไหน
ไปลากบอสมา
กายกายล่าบอสแล้วก็กายก็วิ่งวนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมไม่ให้ผมขึ้นไปยิงด้วยพี่
แป๊บนะครับ
ก็ขึ้นมันก็
เอาหัว เอาหัว เล็งหัว เล็งหัว
อ้า
ปืนเที่ยอะไรเนี่ย
ผมได้
บิ๊กแบนเจอร์ เอาเฮ้ย
ปืนอะไรวะ
แค่เนี้ยนะบอสโอ้โหกระจอกมากอะ
โอ้ยปืน ปืนแม่งสีสวยมากพี่
ปืนอะไรอะ
นี่ไงดูโชว์เลย
ไหนวะไหนวะ
นี่
อ่า
ปืนกดปืนกดปุ่มอะไรแต่งปืนอ่ะพี่
อ่า
เอฟหกเอฟหก
เอฟหกเอฟหก
เอฟ หก รู้สึกมันจะมี silencer ติดมาให้ด้วย ใช่เปล่าวะ
เย้เท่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 ฮันนี่แบทเจอร์
เออใช่มี
ไอ้ของใครแม่งตกว่ากูเก็บแม่งหมดอะ
ใช่ครับใช่ใช่
ไปบอสบอสมันจมอ่ะ
บอสเกิดทุก บอสเกิดทุกๆกี่นาทีพี่ย้ายเซิร์ฟล่าเลยไหม
เอา
โหดสัตว์อะ
เอางั้นเลยเหรอ
เอามาโหดโหด
ได้นะพี่ เพราะว่าเนี่ยผมรอไง
เฮ้ยเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน
เออ
อ่าอ่า
อ่ะขึ้นมาบนขึ้นมาบน
เออแล้วก็ออกใช่ไหมแล้วก็ออกแล้วก็ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรับทีมก่อนนะแล้วค่อยไปรอ
เฮ้ยก่อนอื่นนะก่อน
ได้ครับพี่
เสียว่าเสียว่าย้ายเซิร์ฟไปเจอคนยิง
ก็ดูคนน้อยๆเดี๋ยววะ
ก่อนอื่นนะ
อ่ะอ่ะ
ไปย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟ
อ่ะย้ายย้ายย้าย
เฮ้ยให้ผมแดกก่อนดิจะตายห่าตะกี้โดนอะไรไม่รู้
ก็เนี่ยล่าล่าสี่ตัวได้ปืนสี่คนสุดยอด
สุดยอดไปเลย
ไปแบ่งปันสังคมแห่งการแบ่งปัน
เฮ้ยมีน้ำแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีน้ำเปล่าน้ำน้ำ
น้ำน้ำ
เนี่ยผมได้มาแล้ว
นั่ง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 
เดี๋ยวนะ
สุดยอด
นั่งแล้วก็อมเลย
ฮะ What the fuck เฮ้ยทำไมผมฉลาดอย่างนี้วะ
ทำไม
ก็นี่ไงผมหาที่ตรงนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมมีประโยชน์มากเลยพี่ จากที่ผมไม่เคยมองว่าผมมีประโยชน์มาก่อน
โอ้โห
เออข้างล่างมีอนาอนาคอนด้าใครจะเอาไหม
อ่ะอ่ะไปเซิร์ฟเวอร์สิบแปดเซิร์ฟเวอร์เบอร์สิบแปดครับ
โอเคครับ move move what the fuck
มูบมูบมูบ
ครั้งก่อน
ย้ายเซิร์ฟเวอร์ไงวะ
ครั้งก่อนไอ้เหี้ยไก่แม่งพาผมไปตี
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ทุกคนอ่ะดูกระสุนตัวเองไว้ด้วยนะอย่ายิงเล่นนะ
ก็กดออกไงกดออกเลย
ไม่ใช่ล่ามากระสุนหมด
ไอ้ไก่แม่งพาผมไปตีแล้วทีนี้ก็
พอพอผมตายไก่วิ่งหนี
ทิ้งให้ผมตาย ไก่หนี ไก่หนีเสร็จไก่บอกว่า disconnected ไก่ออกเกมไปเลยไอ้ฝัดฮัลโหล โคตรเหี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้ยอัดคลิปอยู่นี่ออกสื่อเว้ย
สิบแปดใช่ไหมสิบแปด
ไม่เป็นไรพี่ผมควรเผามันไอ้เหี้ยเนี่ย ไก่รักพี่ไหมรักพี่แต่ไม่ใช่ตอนนี้แม่งวิ่งมานู่นแล้วไอ้สัตว์เอ้ย สิบเก้าใช่ไหมพี่
สิบแปด
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย
สิบแปดสิบแปด
มันมาโผล่นอกเมือง
จริงเหรอ
แปดสิบแปด
เออมันจะโผล่นอกเมือง
อืม
โอ้แย่จัง
ก็เดินเข้าไปแป๊บเดียว
ทำไมถึงโผล่นอกเมืองวะแล้วตอนนั้นตอนนั้นที่เราอยู่บนตึกผมหลุดผมเข้าก็ยังอยู่ที่เดิมนะ
ไม่ได้ย้ายเซิร์ฟอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมเคเค
มันกลัวคนอันนี้ไงมามาฟาร์มบอสกันอย่างเงี้ย
อืม
ใช่หรือเปล่าไม่รู้กูเดามั่ว
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาพี่
วิ่งไปแป๊บเดียวเองนี่
เรา เราล่าไปแล้วใช่ง่ายมาก สบายครับ
ทำไมบอสมันกล้ามกล้ามมาก
เข้ามาแล้วบอก
บอสมันล่ำพี่เราต่อยไกลสัตว์อะไม่เห็นนะพี่กิตอยู่ข้างบนแม่งยังต่อย
ไอ้เหี้ยชื่อไอ้เจมเกมมิ่ง
เออยี่กูเข้ามาปุ๊บกูหน้าแดงเลยกูตกใจชิบหายเลยพี่
หน้าแดง
อายเข้ามาถึงอายเลย
สงสัยเขิน โดนบอสล้วงกระจู
โดนบอสจับจูไอ้ตะกี้
บอสบอกขออมไข่หน่อยนะ
น่ากลัวว่ะ
ไอ้เหี้ยกระสุนเหลือไม่เยอะเท่าไหร่วะ
กายอ่ะ
ไม่เป็นไรผมกระสุนเต็มมากพี่เดี๋ยวผมยิงเอง
ไอ้ผมเหลืออยู่สี่แม็ก
เมื่อกี้กด เอ็ม พี ห้า ไปประมาณสองแม็กสามแม็กมั้งเข้าหัวทุกเม็ดอะยิงระยะแบบโคตรเผาขนอะ
เมื่อกี้พี่ช่วยยิงตั้งแต่ตอนกายกำลังวิ่งมา
เออผมเห็นแล้วคือกระสุนแม่งเข้าตัวผมดังปักปัก
เฮ้ยใครวะสามคนสามคนสามคนนี่ใครวะอ๋อมุงมิง
เหี้ย
อัดอนาคอนด้าเลย
น้องไม้
โอเค
รีบไปชวนตอนนี้ทำลงมาทำเหี้ยอะไรไม่ได้เป็นอมตะอยู่
อ่ะชวนละชวนละชวนละเหลือไอ้กาย
โหลดอยู่เลยอะทำไมโหลดช้าปะ
กรากไง
โอเค
อ่าแสดงว่าใช้ได้ฟันไม่ตาย
เราเปลี่ยนเวรกันไหมพี่แบบใครไปล่าคนนั้นก็เก็บของอะไรเงี้ยเอาไหม
ไอ้ห่าพวกกูกลัวจะวิ่งไม่ทันเลย
พี่จะได้ พี่จะได้สัมผัสความรู้สึกตอนวิ่งเว้ยว่าแม่งแบบ
โอ้ แม่งปืนเท่ว่ะเฮียใครวะมุงมุงมิงปืนเท่ของผมแม่งปืนอะไรไม่รู้
บีบหัวใคร ชนที่ชนที่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วใครวะใครวะใครวะ
เล่นขอดิ ผมเองพี่ใจเย็นดิ
มัน
อ๋อ
เฮ้ยพี่ไม่เลื่อนรถ
อมตะอยู่ อะไรล่ะ
ฮะ
อมตะอยู่
เข้ามามันอมตะไหมเหรอ
เออ
โอ้ย
จะตื่นเต้นเดี๋ยววะ
เนี่ยอันนี้อันนี้เดี๋ยวแม่ง
ไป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 ครบแล้วครบแล้วครบแล้วลุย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 
อ่า
เฮ้ยมีน้ำมันเนี่ยผมโดนโดนบอสตีแล้วมันมันของรถวะ เลือดรถน้ำรถ
ไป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  ตรงไปเลยพี่
ทำไมตีทำไมตีน้ำรถโดนบอสดูดดูดดูดน้ำเหรอ
เออโดนบอสดูดน้ำออกเนี่ยเมื่อกี้
โอ้โหมวบมวบ
เราจะตีซอมบี้ระหว่างทางไหมหรือว่าตรงไปจุดนั้นเลย
ตรงเลย
โอเค
ตรงเลยใช้ใช้ ใช้มือทุบอ่ะ
เฟรมเรทตก
ฮาเลลูยาอนาคอนด้ามันแรงนะ
ฮา เลลูยา เนี่ยคือพี่นั่นน่ะ คือตึกรูปตัว X เมื่อกี้เว้ย
หายแล้ว
เห็นปะ เออแต่กราฟิกปกติแล้วอะ
เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วหายเลย
แล้วแล้วแม่งประเด็นคือแม่งไม่ได้เป็นแค่คนเดียว
เอ้ย เดี๋ยวนะแล้วตำแหน่งเนี่ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เรามาโผล่คนละทางกับรอบเมื่อกี้นะ
ไม่ไม่ทางเดินเหรอพี่ ผมจำทางได้แถวนี้เฮ้ยทำไม frame rate ตกบ่อยจังวะ
ได้ยินเสียง
มันมันโหลด map อยู่ใช่ไหมเนี่ย
มันโหลด map โหลด
ซ้าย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 ข้างหลังข้างหลัง
map กูตกตก
frame rate พี่ตกเหมือนกันปะ
ตกตกเหมือนกัน อุ้ยเฮียโดนไข่ฟัน
บอกว่าข้างหลังข้างหลัง
มันตกอ่ะ
ทำไมแหลก
พี่วิ่งตามผมมาเลยนะตัดเข้าถนนด้านขวาครับ
ทำไมโหลดหนังโป๊อยู่แหลก
อืม
เฮียไหม
มึงเป็นอะไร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 
เดี๋ยวไอ้กายคนอื่นเขายังไม่ตามมึงเลย <laughs> มึงวิ่งไวไป
อ้าว
พี่ซอมพี่ซอม
เอ้ยพี่อันนี้ใกล้กว่าเดิมครับใกล้กว่าเมื่อกี้มาก
เออใช่ใกล้กว่าเดิมเจอ
เนี่ยอยู่เนี่ย
ถึงแล้วเนี่ย
ละเจอละ มันคือตรงค่ายทหารพอดี
ใช่ใช่ใครจะลากพี่ผมเหรอ
ล่างไหนวะ
แล้วมันมันมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมไปลากเองก็ได้
อ่ะเดี๋ยวพี่ลากก็ได้เดี๋ยวพี่ลากก็ได้
ไม่เดี๋ยวไปด้วยกันแล้วกันทั้งนั้น
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเยอะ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 
เก็บลูกแถวนี้ก่อนไอ้เหี้ยนี่จะ
สู้ๆนะข้างหลังอ่ะสู้ๆนะ
เยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ย
เอาไอสัตว์ตบกูไอดอกทอง เอาแล้ว กูอะไรอยู่เนี่ย
What the fuck พี่พร้อมแล้วพี่
มาให้พี่ฟัน
พร้อมแล้วขึ้นประจำที่เลยนะ
ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วขึ้นประจำที่เลยครับ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่กูหาน้
ยังมีเสียงซอมบี้วิ่งมาหาอยู่เลย
เหี้ย frame rate กระตุกแบบพ่อตายแม่ระเบิดตุ้มตามมาก
เออตูมตามสุดๆ
ฝุดๆไปเลย
ฝุดฝุดเลย รักเลย
แปะหนึ่งนะ คนนี้ชอบมีของ gunpowder การเบลบริเคตไม่มีเฮียนเลย ขึ้นที่กันยัง
ขึ้นแล้ว
เรียบร้อย
โอเคพลทหารพลปืน
เหลือตะกิดเหลือตะกิดอ่ะ
ำจะตายห่าอยู่แล้วครับ
อุ๊ย
เอ้าไม่ขึ้น
ทำอะไรอยู่นั่นอ่ะ
จะทำอะไรให้ตายฮะ
ก็บอกขอเลือดไง
พี่รอนะเดี๋ยวมาเอ้ยแต่ผมวิ่งไม่ได้ว่ะ
เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วไปอยู่ตรงนั้นนะ
เออแล้วผมขึ้นมาตรงนี้ทำไมวะ
มันผิดที่แล้วพี่
<laughs> นั่นน่ะดิ มาทางนี้
กายไปกับพี่
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกตรงที่เราขึ้นมา
ไม่เป็นไรเกตวิ่งเต็มละ
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ยิงไหนวะยิงมัน
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันขวางไอ้กายตอนขึ้น
ไปลากสองคนก็ได้ ไปลากสองคนก็ได้พี่
พี่จะ
อุ้ยเฮียนี่ยังไม่ตายตกใจอีดอก
<laughs> ตกใจใช่ไหมลุกขึ้นมา
อยู่ดีๆก็ยืนขึ้น
ผมได้ยืนขึ้นเลย
ผมนี่ยืนขึ้นเลย
<laughs> นอนอยู่ไงไปปลุกมัน
ด้อมมีน้ำไหมเนี่ย
น้ำเหรอมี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 
เลือดด้วยแม่งเหลือตรงข้อตีนแล้วเนี่ย
อืม
อุ้ยอุ้ย
อ่ะเก็บเก็บ
พี่ข้างหลัง
เลือดไม่มีว่ะ ผมไม่มีของเพิ่มเลือด
ผมแม่งมีแต่แบนเดดมันเพิ่มเลือดไม่ได้
แบนเดด
แป๊บนึงนะผมเตรียมเปลี่ยนปืนก่อนใช้อะไรเดียว
ไหนวะบอส ตรงนี้เหรอ
อันหนึ่งพี่ต้องเดินไปอีกอีกแป๊บหนึ่ง ผมเปลี่ยนเป็นมอสเบอร์เกอร์ก่อน
อ่ากูเห็นแล้วมึงเดินไปทางไหนแต่มึงหันซ้ายหันขวา
มอสเบอร์เกอร์ เอาอนาคอนด้ายิงหนึ่งเหรอวะ
เนี่ยพี่เห็นตรงนั้นป่ะ
ตรงไหนวะ
ที่ว่าเป็นเป็นตึกที่มีหญ้าขึ้นเห็นใช่ไหม
เอ้ย
อ่าฮะ
เออ
นั่นไง
อุ้ยอุ้ยว่ายน้ำมาว่ายน้
มันอยู่ด้านมันอยู่ด้าน
ตัวเหี้ย
ำว่ายน้ำ
ปิวเลยมันอยู่ด้านขวาพี่ เนี่ยขวาตรงลานจอดรถเนี่ย แล้วมันก็วิ่งมาแล้วพี่ไอ้เหี้ยผมยังไม่ทันโผล่หน้าเลยสัตว์
ขวา ไหนวะ
วิ่งมาดิมึงวิ่งกลับมาก่อนแล้ว
นี่ไงพี่ พี่วิ่งดิ
ฮัลโหล
มึงรีบ วิ่งมาก่อนเดี๋ยว
Run for life Run for life
มันพาไปไหน
Run for your right อึปป้าอึปป้า
วิ่งโคตรเร็วเลยอะ
เอ้ยผมนั่งเดี๋ยว ผมนั่งขับรถต่อด้อมรอยิงต่อด้อมรอยิง
หันไปดูดิเช็คเรตติ้งอุ้ยยังไววะ
ผมหมอบอยู่ข้างหลัง
ไวมากพี่
โอป้าโอป้า
เสียงนี้ไล่มาเลย
โอ้โห
โอ้โหข้างหลังข้างหลังเน้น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 
พี่เลิกยิงหัวผมดิ
โอ้ยยิงกูทำไมหรอ
กูยิงหัวบอส
โอ้ยโอ้ยผมโดนบอสต่อยว่ะ
ไหนวะไหนวะ
พี่ไม้เลิกหันหลังใครยิงเสาไฟสารภาพมา
ถ้าโดน ถ้าโดนบอสต่อยให้ โอ้
อย่าล้นอย่าล้นมากระโดดชิบหายกระโดดมาขึ้น
ใครยิงหัวกูวะ
เกะกะทำไมอ่ะ
ทำไมมันอยู่ไกลจังวะ
อ่ะนอนจริงก็ได้นอนจริงก็ได้อ่ะ
โอเคใกล้แล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ยาไอ้ยา
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ตายซะมึงไอ้สัตว์ reload ใครเก็บใครเก็บ
เอาเหี้ยตอบตังค์ว่ะ
เอาตั้ง
โอ้โหได้พันสามเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
แค่เนี้ย แค่เนี้ยไอ้สัตว์
อะไรวะ
สรุปมันไม่ได้ drop อาวุธทุกรอบใช่ไหม
มันไม่ดอกร้อยเปอร์เซ็นต์
แปลว่าผมโชคดีใช่ไหม
อืม
เออเอาอนาคอนด้ากูหายไปไหนเนี่ย
มึงโชคดีที่พวกกูเก็บไม่ทันนี่
เอาใคร
<laughs>
ใครฝังไว้ให้เรียบร้อยเลยวะเนี่ย
คิดซะว่าเป็นรางวัลของผู้ล่าแล้วกันพี่
รางวัลเลยเหรอ
กำลังใจ
เอาไงจะล่าต่อหรือจะพอละ
จากใครหนอ
แค่นี้ก็ได้คลิปเยอะนะ
ขอทำผ่าน
สองตัวไหม
เก็บมุกเก็บมุกไว้เล่นทีหลัง
อืม ไว้วันหลังอันนี้คือเป็นแนวทางสำหรับใครที่คิดจะล่าบอสนะครับสำหรับ Composity ก็คือเนี่ยกระโดดมาตรงนี้ได้เลยครับมันมีที่คนขึ้นอยู่แล้วขึ้นมาหนึ่งคนไปล่าแค่นั้นแหละที่เหลือมันก็สาดกระสุนเต็มที่เลย
เนี่ย
เออเออ
แนวทางเอ้ยใครใครยิงกูไอ้สัตว์
easy <laughs> พี่กิดว่าขี้ตกใจใช่ไหม
เฮีย
โอเคงั้นเดี๋ยว
โอเคงั้นแค่นี้แหละ
เฮ้ยเลิกแย่งผมดิ
คลิปคลิปคลิปนี้ไม่เฟลคลิปที่แล้วแม่งเฟล
ไปแรปรายเออ
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเราจะทำอะไรก็
บาย
ดูกันเองตัดไป
เราจะไปล่า
รอดูกันนะรอดูแล้วกัน
แล้วบาย
ล่าคนแล้วแหละตอนนี้ไม่ได้ล่า
เออล่าล่าบอสไปแล้วคลิปหน้าล่าคนนะพูดเลย
เออ
พูดเลยหรือว่าถูกล่า
เฮ้ยไม่หรอกพี่เราคนเยอะกว่าเราได้เปรียบ
อ้าว
เฮ้ยจริงเหรอวะ มาแหละ
ไปแล้วบาย
ประมาณเกือบ